พุทธศักราช 2450 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งที่สอง เพื่อรักษาพระวรกายตามคำแนะนำของแพทย์ประจำพระองค์ เรื่องราวตลอด 225 วัน ขณะประทับในต่างแดน ได้ถูกถ่ายทอดผ่านบทพระราชนิพนธ์ไกลบ้านอันทรงคุณค่า แม้ว่าเวลาจะผ่านมาถึง 100 ปี ร่วมย้อนรอยเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเมื่อ 100 ปีที่ผ่านมา และเปิดบันทึกประวัติศาสตร์หน้าสำคัญ ที่มีความหมายต่อการดำรงอยู่ของชาติไทย ในสารคดีชุด 100 ปีไกลบ้าน ตามเสด็จพระพุทธเจ้าหลวง ศตวรรษที่แล้ว อิทธิพลของมหาอำนาจตะวันตกที่แผ่ขยายมายังภูมิภาคเอเชีย ทำให้สยามต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดและเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าไปสู่สยามใหม่ที่มีความทันสมัยมากขึ้น เป็นการเปิดประเทศออกสู่ประชาคมโลก ที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่างในสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ100ปีไกลบ้านตามเสด็จพระพุทธเจ้าหลวง รายการดีๆ ในช่วงเวลาดีๆ กันอย่างนี้เป็นประจำนะครับ ท่านผู้ชมครับย้อนหลังกลับไปเมื่อ1ศตวรรษที่แล้วนะครับ เมื่อสยามประเทศต้องลงนามในสนธิสัญญาบาวริงกับประเทศอังกฤษ ผลพวงจากการลงนามนั้นไม่เพียงแต่ทำให้สยามประเทศของเราต้องเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างเศรษฐกิจพื้นฐานเพื่อรองรับระบบการค้าเสรีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเนื้อหาของสนธิสัญญาบาวริงนั้นยังได้เรียกร้องให้สยามประเทศเราต้องปรับปรุงระบบกฎหมายให้ทันสมัยอีกด้วยครับ และนี่แหละครับเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่การปฏิรูปกฎหมายในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ
เหตุผลสำคัญประการหนึ่งของการปฏิรูปกฎหมาย คือแต่เดิม สยามใช้กฎจารีตนครบาล ที่มีบทลงโทษอย่างโหดร้ายทารุณในสายตาของตะวันตก เช่น การตอกเล็บ บีบขมับ หรือการเฆี่ยนตี ภาพเหล่านี้ทำให้สยามถูกโจมตีว่าล้าหลัง นี่จึงเป็นเหตุให้มหาอำนาจยุโรปยกเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างเข้ามามีสิทธิสภาพนอกอาณาเขตทางศาลอยู่เหนือดินแดนสยาม ทางเดียว ที่ดูเหมือนจะช่วยคลี่คลายปัญหาได้คือการปฏิรูประบบศาลให้ทันสมัย และคดีพระยอดเมืองขวางที่เกิดขึ้นในช่วงวิกฤตการณ์รศ. 112 ก็เป็นแรงผลักดันสำคัญทำให้ต้องเดินหน้าปฏิรูประบบศาลอย่างเร่งด่วน
คดีพระยอดเมืองขวางเนี่ย เป็นคดีที่เกิดจากว่าเราไปขัดแย้งกับฝรั่งเศส พระยอดเมืองขวาง ไป ต่อสู้กับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสหาว่าไปฆ่าเขาตาย แต่พระยอดเมืองขวางบอกว่าเราจับตัวเขา ตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเมื่อขึ้นศาลไทยเนี่ยพระยอดเมืองขวางได้รับการปล่อยตัว แต่ฝรั่งเศสไม่ยินยอม โดยอ้างว่ากฎหมายไทยล้าหลังนัก กฎหมายไทยผู้พิพากษาไทยไม่มีความรู้ เหตุผลที่ว่าทำให้กฎหมายทันสมัย ก็เพื่อให้เราเป็นอิสระจากการที่ จะต้องมีคดีและไปขึ้นศาลต่างประเทศ ให้เราสามารถที่จะตัดสินได้ด้วยการใช้ศาลของเราเอง ทีนี้คดีพระยอดเมืองขวางเนี่ยมันมามีส่วนทำให้เกิดการเร่งรัดทำให้การปฏิรูปศาลนี่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากขึ้น นะครับ นั่นมันเกิดขึ้นในกรณี วิกฤตรศ112 หรือ 2436
แต่ว่าการปฏิรูปสยามไปสู่ความทันสมัยนั้นคงไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากว่าสยามประเทศขาดแคลนทรัพยากรบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ที่จะรู้เท่าทันแนวคิดและกุศโลบายของมหาอำนาจชาติตะวันตก สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงตระหนักถึงความจริงข้อนี้เป็นอย่างดีครับจึงได้ทรงวางรากฐานของการปฏิรูปการศึกษาไว้ตั้งแต่ต้น เพื่อที่จะสร้างบุคลากรเก่งๆขึ้นมาช่วยกันสร้างชาติครับ
ก่อนหน้านั้น พระองค์ทรงริเริ่มให้จัดตั้งโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบหรือโรงเรียนนายทหารมหาดเล็กขึ้น เพื่อฝึกสอนวิชาทหารและภายหลังได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนฝึกหัดข้าราชการพลเรือน มุ่งสอนผลิตคนเพื่อเข้ารับราชการเป็นหลัก เพราะทรงเห็นความจำเป็นในการสร้างคนให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของนานาประเทศ ดังเห็นได้จากการสอดแทรกค่านิยมแบบตะวันตกไว้ในหนังสือธรรมจริยา ทว่า พระองค์ยังทรงมีสายพระเนตรกว้างไกลกว่านั้น โดยการส่งพระราชโอรสเจ้านาย พระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนบุตรขุนนางให้ไปศึกษาต่อในต่างประเทศ อีกทั้งยังพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ ตั้งเป็นทุนเล่าเรียนหลวงหรือ King's Scholarship เพื่อสร้างคนเหล่านี้ให้มีความคิดอ่านกว้างขวางทันสมัย เป็นกำลังสำคัญของชาติในภายหน้า และเมื่อสำเร็จกลับมา ก็ให้เข้ารับราชการประจำกระทรวงและหน่วยงานต่างๆที่สำคัญ
ท่านส่งคนไปเรียนที่ต่างประเทศนั่นนะ แล้วก็มีพระราโชวาทว่าการที่ส่งให้ไปเรียนที่เมืองฝรั่งนั้นให้ไปเรียนรู้ว่าฝรั่งเขาคิดยังไงก็ทำอะไรยังไงเขามีหลักการยังไงเขามีวิธีดำเนินงานมีวิธีแก้ไขยังไง แต่ข้าไม่ได้ส่งให้พวกเจ้าไปทำตัวเหมือนฝรั่งไม่ต้องการอย่างนั้นเลย ก็ได้เห็นการไกล
ขณะเดียวกัน ก็ทรงจัดตั้งโรงเรียนวิชาชีพเพื่อผลิตบุคลากรรองรับความต้องการของหน่วยงานต่างๆเช่น โรงเรียนแพทย์ โรงเรียนแผนที่ และโรงเรียนนายร้อยแต่อีกด้านหนึ่ง ก็ไม่ได้ทรงละเลยการศึกษาของราษฎร ดังที่ทรงจัดตั้งโรงเรียนหลวงแห่งแรกขึ้น ที่วัดมหันนภาราม และขยายออกไปตามหัวเมืองต่างๆในภายหลัง
การปฏิรูปบ้านเมืองครั้งใหญ่ในยุคแผ่นดินของพระพุทธเจ้าหลวงครั้งนั้นนะครับได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสยามไปสู่ความทันสมัยมากมายหลายประการเลยทีเดียวครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อที่จะให้รองรับกับพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้น ถนนหนทางใหม่ๆมากมายหลายสายได้ถูกตัดขึ้นนะครับรวมทั้งกิจการของรถไฟและโทรเลขซึ่งเป็นสิ่งแรกมีของสยามในครั้งนั้นก็เกิดขึ้นในยุคนี้แหละครับ
กว่า100 ปีก่อน การติดต่อระหว่างพระนครและหัวเมืองในปกครองไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่หลังจากรัชกาลที่ 5 ทรงจัดตั้งไปรษณีย์โทรเลขขึ้นเป็นครั้งแรกในสยาม ก็ทำให้การติดต่อสั่งการไปยังหัวเมืองห่างไกลทำได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น และอาจกล่าวได้ว่า ช่วยลดช่องว่างที่ชาติตะวันตกจะใช้อิทธิพลเข้ามาแทรกแซงหัวเมืองเหล่านั้นได้อีกทางหนึ่ง บทบาทของกิจการโทรเลขยิ่งเด่นชัดมากขึ้นเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จประพาสยุโรปเป็นเวลานานหลายเดือน ตลอดระยะเวลาการเสด็จประพาสครั้งนั้น ทรงมีพระราชโทรเลขโต้ตอบกลับมายังแผ่นดินสยามเพื่อทรงติดตามข้อราชการสำคัญ ช่วยให้พระราชภารกิจอันใหญ่หลวงครั้งนั้น ลุล่วงไปได้ในที่สุด เช่นเดียวกับการถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกของกิจการรถไฟในสยาม ถึงแม้จะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องลงทุนด้วยเม็ดเงินมหาศาลแต่พระองค์ก็ทรงเล็งเห็นว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการค้าและยุทธศาสตร์การปกครองคือผลตอบแทนที่จะได้รับอย่างคุ้มค่า รถไฟสายแรกที่รัฐบาลสยามดำเนินการสร้างคือเส้นทางสายอีสานจากกรุงเทพถึงนครราชสีมา ซึ่งเริ่มเปิดใช้เส้นทางในช่วงแรกระหว่างกรุงเทพถึงอยุธยา ในปี 2439 นับจากนั้น รถไฟสายเหนือและสายใต้ก็เกิดขึ้นตามมา ขณะที่การสร้างระบบการสื่อสารคมนาคมดำเนินไปอย่างไม่หยุดนิ่ง รัชกาลที่ 5 ก็ทรงจัดวางระบบผังเมืองและปรับสภาพภูมิทัศน์ในเขตพระนครให้ทันสมัยเพื่อยกฐานะเมืองหลวงของสยามให้มีความสง่างาม เฉกเช่นอารยประเทศ
ในสมัยนั้นที่ต่างประเทศเขาถือว่าผังเมืองของกรุงเทพเนี่ย ตั้งสมัยการที่5ถึงการ7เนี่ยเป็นผังเมืองที่ ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกคือง่ายๆก็10อันดับแรกที่กรุงเทพติดอันดับอยู่เนี่ยซึ่งเป็นที่เขา ยกย่องกันมากเพราะว่าพระองค์ท่านทรงตัดถนนตัด คำคูคลองและทำทางรถไฟ
ท่านผู้ชมครับในสมัยของรัชกาลที่ 5 นั้นกล่าวได้ว่าเป็นอีกยุคหนึ่งนะครับที่การคมนาคมของสยามประเทศรุ่งเรืองถึงขีดสุดครับ มีการตัดถนนใหม่ๆมากมายหลายสายนะครับช่วยให้การเดินทางไปมาหาสู่กันนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิทัศน์ของเมืองหลวงของสยามเราครับกรุงเทพมหานครให้ดูทันสมัยไม่น้อยหน้าประเทศอื่นๆอีกด้วยครับ
การปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ทันสมัย เริ่มตั้งแต่การตัดถนนแบบใหม่หลายสายในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งถนนสายสำคัญที่สุดสายหนึ่งอย่างถนนราชดำเนิน ซึ่งพระองค์มีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2442 สำหรับเป็นทางเสด็จพระราชดำเนิน ระหว่างพระบรมมหาราชวังกับพระราชวังดุสิต ตามแบบอย่างของถนนมอลที่มุ่งตรงไปยังพระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอน ถนนชองเซลิเซ่ที่มุ่งตรงไปยังประตูชัยแห่งกรุงปารีส และถนนอุนเตอร์เดนลินเดนในกรุงเบอร์ลิน นอกจากนั้น ยังมีการก่อสร้างสะพานอีกหลายแห่ง เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางสัญจรให้เกิดประโยชน์ในการเดินทางอย่างเต็มที่ ดังเช่นสะพานมัฆวานรังสรรค์ สะพานแรกที่สร้างขึ้นแบบมีระบบร้อยสายไฟฟ้าในตัว ถือเป็นสะพานที่ทันสมัยแบบเดียวกับของสเปนและอิตาลีในยุคนั้น เช่นเดียวกับสะพานหก ที่สามารถยกหรือหกขึ้น เพื่อให้เรือผ่านได้ก็เกิดขึ้นในสมัยนี้ เป็นสะพานแบบฮอลันดา ซึ่งพระองค์เคยทอดพระเนตรเมื่อครั้งเสด็จประพาสเมืองชวา หลังเสด็จกลับ จึงทรงโปรดให้สร้างสะพานแบบนี้ขึ้น8แห่งในเขตพระนคร โฉมหน้ากรุงเทพมหานครเวลานั้น ได้ถูกปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งก็เพื่อให้เจริญเท่าทัน และไม่ถูกมองว่าล้าหลังในสายตาของมหาอำนาจตะวันตก ด้วยเหตุนี้ ศิลปะสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในสมัยนั้น จึงต่างถูกปรับเปลี่ยนไปตามรูปแบบตะวันตกด้วย ดังเช่น พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งถาวรองค์แรกในพระราชวังดุสิต ซึ่งออกแบบผสมผสานสถาปัตยกรรมยุโรปให้เข้ากับศิลปะไทยประยุกต์ เช่นเดียวกับพระที่นั่งอนันตสมาคมที่ทรงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการเสด็จออกมหาสมาคม โดยออกแบบก่อสร้างตามอย่างสถาปัตยกรรมแบบนีโอเรเนซองส์และนีโอคลาสสิก ตกแต่งด้วยหินอ่อนที่สั่งตรงมาจากเมืองคาราล่า เมืองหินอ่อนที่มีชื่อเสียงที่สุดของอิตาลี ถึงแม้สยามต้องปรับตัวทุกมิติเพื่อพัฒนาให้เท่าทันความเจริญของโลกตะวันตก แต่ก็ใช่ว่า วิถีชีวิตวัฒนธรรม ที่มีมาแต่ดั้งเดิมจะถูกกลืนหายไป เอกลักษณ์และความเป็นตัวตนของชาติสยาม คือสิ่งที่พระองค์ทรงตระหนักอยู่เสมอ และไม่เคยลืมเลือน
ท่านเป็นคนที่เปิดกว้างกับวัฒนธรรมที่หลากหลายมากๆ ทั้งวัฒนธรรม ตะวันออกนะคะวัฒนธรรมสยามท่านก็ไม่ได้เพิก ทอดทิ้งอะไรเลยนะคะแล้ววัฒนธรรมเอเชียท่านก็ไม่เคยหันหลังให้นะคะ
ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงครองราชย์และปฏิรูปสยามไปสู่ความก้าวหน้าในทุกด้าน ได้แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาญาณ ของพระมหากษัตริย์ผู้มีสายพระเนตรกว้างไกล อย่างยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน
พระองค์ต้องใช้ พระบรมราโชบายทางด้านการต่างประเทศอย่างมากทีเดียวที่จะรักษา เอกราชของเรา อย่างหนึ่งพระองค์มองเห็นความจำเป็นของสิ่งที่เรียกว่า modernization คือทำประเทศให้ เจริญหรือว่าให้เป็นสมัยใหม่เพื่อที่ตะวันตกจะได้ยอมรับ ขณะนั้นอังกฤษกับฝรั่งเศสเป็นคู่มหาอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
พระบรมวิเทโสบายของพระองค์ ยังคงเป็นที่กล่าวขานถึงทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะการเสด็จประพาสยุโรปในปี 2440 และปี 2450 ซึ่งถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่า เป็นพระราชกรณียกิจ ที่แสดงให้เห็นถึงพระวิสัยทัศน์ด้านการต่างประเทศอย่างเด่นชัด การเสด็จไปยังโลกตะวันตกด้วยระยะทางไกลแสนไกลครั้งนั้น เป็นพระราชภารกิจอันใหญ่หลวงที่มีความหมายต่อการดำรงอยู่ของสยามอย่างยิ่ง แม้นั่น เป็นครั้งแรกของกษัตริย์สยามที่เสด็จไปถึงโลกตะวันตก ดินแดนที่มีความแตกต่างทั้งเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมโดยสิ้นเชิง แต่พระองค์ก็ทรงเป็นผู้แทนของชาวสยามที่ออกไปประกาศก้องให้ประชาคมโลกเข้าใจว่า สยามก็เป็นชาติที่มีอารยธรรมและศักดิ์ศรีไม่น้อยหน้าชนชาติใด
ถ้าเราทำตัวเป็นกันชนอย่างเดียว ไม่มีนโยบายเชิงรุก หรือการทูตเชิงรุกเนี่ย เราอาจจะอยู่ไม่สามารถอยู่รอดต่อไปได้ก็ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่รัชกาลที่ 5 ผมคิดเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ สิ่งที่รัชกาลที่ 5 ทรงพระประสงค์ที่จะทำคือชี้เห็นฝรั่งว่าเราเป็นอารยประเทศ ประเทศหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่เป็นประเทศผิวขาว หรือนับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ และวิธีหนึ่งที่ทำให้ เขาเห็นว่าเราเป็นอารยประเทศเนี่ย คือสัมผัสกับเขา พบปะกับเขา เดินทางไปประเทศเขา เพื่อเขาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นคนป่าเถื่อนมาจากไหน
พระองค์ท่านทรงฉลองพระองค์จอมพลกองทัพบกเนี่ยนะแล้วก็พระองค์ท่านฝึกเรียนวิชาทหารมาเสด็จจากเรือพระที่นั่งขึ้นเทียบท่าแล้วเดินพระราชดำเนินไปเนี่ยเดินฉับฉับฉับเครื่องแบบจอมพลเนี่ย คนช็อกในทันทีเลยโอ้นี่ไม่ใช่เป็นฮ่องเต้หรือสุลต่านแล้วก็รับการถวายความเคารพอย่างสง่างามขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มีกองเกียรติยศ ถวายอีกทีนึงยิงสลุด21นัด ตอนแรกฝรั่งเศสบอก ก็ยิงนะมาก็มาจะพูดอะไรก็พูดไม่เตรียมการเลย แต่พอท่านวางทำการบ้านอย่างดีเนี่ย พอ อิตาลียิงสลุด21นัดเนี่ยฝรั่งเศสบอกเอ๊ะถ้าอย่างนี้ต้องเตรียมการละ
และแม้การเสด็จประพาสยุโรปจะเกิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาล แต่สิ่งที่พระองค์ได้ทอดพระเนตร ก็ล้วนมีประโยชน์ต่อการพัฒนาบ้านเมืองในภายหลัง ดังเรื่องราวในพระราชนิพนธ์ไกลบ้าน ที่ทรงบันทึกไว้เมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง เปรียบได้กับหน้าต่างที่เปิดโลกทัศน์ใหม่แห่งการเรียนรู้ของชาวสยาม
ประโยชน์อย่างเช่นเราลองดูนะคะว่าท่านเนี่ยบางอย่างเนี่ยข้อมูลท่านทันสมัยมากคือถ้าเทียบกับยุคเราเนี่ยท่านเป็นนักวิเคราะห์การเมืองที่วิเศษมาก <laughs> ข้อมูลที่ทรงวิเคราะห์นี่รู้สึกไม่ค่อยจะคลาดเคลื่อนหรือจะว่าไปแล้วมีความค่อนข้างจะแม่นยำมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในยุโรปยุคนั้นนะคะ อันนั้นถ้ามองในบริบทการเมืองเองนะคะยุโรปก็อยู่ในยุคเปลี่ยนแปลงนะคะถ้ามองในบริบทอื่นๆถ้าหากเป็นนักพฤกษศาสตร์นะคะลองอ่านหนังสือก็จะรู้ว่ามีสายพันธุ์พืชอะไรต่างๆใน ยุโรปหรือเมดิเตอร์เรเนียนนะคะซึ่งอาจจะมีอากาศที่ค่อนข้างจะอุ่นสบายพอสมควรนะคะก็มีข้อมูลอย่างนี้หรือถ้าหากจะเป็นนักที่สนใจเทคโนโลยี ท่านก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะในยุคนั้นนะคะเช่นโทรเลขที่มีเปลี่ยนเป็นโทรเลขแบบไร้สายอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจากการใช้กล้องถ่ายรูปตัวนี้มีการเกิด ภาพยนตร์ขึ้นนะคะซึ่งอาจจะถ่ายไม่ได้กี่วินาทีหรือเป็นนาทีนะคะหรือถ้าจะมองในมุมการท่องเที่ยวท่านก็วิเคราะห์แล้วว่าเอ๊ะยกตัวอย่างนะคะสวิตเซอร์แลนด์ท่านก็บอกว่าเป็นประเทศที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวดีใช้ประโยชน์ทรัพยากรได้อิตาลีนะคะมีท่านบอกทรัพยากรการท่องเที่ยวสวยงามทางธรรมชาติประวัติศาสตร์เยอะทำไมไม่พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยคือมีมุมมองลักษณะ อย่างเงี้ยเยอะนะคะก็และอื่นๆอีกเยอะมาก
วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2451 หนึ่งปีหลังการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง พระบรมรูปทรงม้าที่พระองค์สั่งทำขึ้นในฝรั่งเศสระหว่างการเสด็จครั้งนั้น ได้ถูกอัญเชิญกลับมาประดิษฐานณลานพระราชวังดุสิต เป็นงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ในโอกาสที่ทรงครองราชย์มาเป็นเวลาครบ 40 ปี
การสร้างพระบรมรูปทรงม้านั้นนะมันเกิดจากแรง ความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทยทั้งหมดทั้งประเทศ ที่มาช่วยกันคนละ5 สตางค์10 สตางค์สลึงหนึ่งเนี่ยนะ โดยซื้อไอ้เขาเรียกบัตรขนาดต่างๆบัตรเล็กบัตรใหญ่บัตรกลางเนี่ยนะ รวมกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าเงินยังเหลือ ก็แสดงว่าความจงรักภักดีนี่มากทุกแห่ง
ในฐานะกษัตริย์นักปฏิรูปที่เปลี่ยนแปลงสยามแบบพลิกแผ่นดิน ผู้ทรงเปิดประตูสยามออกสู่ประชาคมโลกอย่างสง่างาม โดยที่ยังรักษาเอกราชและอธิปไตยเอาไว้ได้ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้กราบบังคมทูลถวายพระราชสมัญญาแด่พระองค์ว่า สมเด็จพระปิยมหาราช อันมีความหมายจับใจว่า มหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของปวงชน บทสรุปสุดท้าย ช่วงปลายรัชกาลของกษัตริย์ที่ทรงทุ่มเทความรักแก่ราษฎรและผืนแผ่นดิน ดังความข้างท้ายที่จารึกอยู่ณฐานพระบรมรูปทรงม้าตราบทุกวันนี้ว่า พระองค์ ทรงทำให้ความสุขสำราญแห่งประชาราษฎร์สำเร็จได้